สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 24 สิงหาคม 2565 นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธสีเขียวนะครับวันที่ 24 สิงหาคม 2565 นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทย ให้ ทุกท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ สำหรับหุ้นไทยนี้จะขอเรียนให้ทราบนะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะ ท่านจะได้ชมวันละ4คลิปนะครับ4วิดีโอนะครับหุ้นไทยเช้า 10 โมงหุ้นไทยเที่ยงเที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายบ่าย 2 โมงครึ่งหุ้นไทยเย็นก็ 4 โมง 45 ราวๆนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยช่อง vip tammada ก็ มีความสุขใจนะครับที่ทุกท่านเข้ามาชมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะดวงเฮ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 งนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปลงทุนนะครับก็ขอให้พิจารณาดูนะชนชอบค่อยเอาไปนะไม่ชนไม่ชอบก็อย่าเอาไปนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงก่อนนะครับเพราะว่าทุนเราก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ เมื่อวานนี้ออกแบบเจ็บปวดนะเมื่อวานนี้ <laughs> รอบบ่ายออก2442รอบเย็นออกอะไร7557อีก <laughs> บนล่างเลยโอ้เสียดายพื้นที่เนาะมันน่าจะกระจายออกไปให้หลายๆเลขกว่านั้นหน่อยอันนี้มากระจุกกันอยู่อย่างนี้ออกแบบนี้ถ้าเกิดใครโดนมันก็ดีไปแต่ถ้าใครโดนไม่โดนมันก็ เสียดายโอกาสเสียดายทุนเสียดายอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้อ้าวเช้านี้เราก็มาเอาใหม่นะ สู้ๆนะครับมาประมาณนี้นะครับ มันจะมีเลขอะไรบ้างเราก็มาชมกันนะครับ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเช้าวันที่24นะครับ3 4นะครับรองคือ2นะ3กับ4รองคือ2 3กับ4รองคือ2นะครับ4 5 5 4 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 3 3 4นะครับ3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3นะครับตัวรองคือ2นะใครชอบก็จัดไปรูด3กับ4นะครับ อันนี้เด่นบนล้วนๆนะ ชอบตัวไหนก็จับไปอย่าเอาไปหมดทุกตัวนะครับแต่เอาไปหมดทุกตัวก็ขาดทุนนะ อย่างมากก็3ตัว รูดบนอย่างเดียวนะครับให้เลือกเอา2 3 4หรือ3 4 5นะครับเลือกเอานะเลขต่ำนะครับ ถ้ารูด3ตัวนี่พอจะมีกำไรอยู่นะถ้าได้เหลือ2ตัวหรือ1ตัวยิ่งดีใหญ่เลยนะครับยิ่งกำไรเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้นะ ชนชอบค่อยเอาไปนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เรามาดูสิ3กับ4เด่นนะครับ ลองคือ2นะ จืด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 อันนี้คือเด่นนะครับ อันนี้คือเด่นนะ เด่นดอกประดู2นะครับ อันนี้คือเด่น จดเอาแล้วครับชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ อันนี้ ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจในคู่เจาะก็รูดเลย3กับ4รูดเลย2นะครับเอา2นะครับประมาณนี้2 3 4ครับ ขอขอบพระคุณนะครับพบกันใหม่อีกทีก็หุ้นไทยเที่ยงนะ เช้านี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ4คลิปนะ วันละคลิป4คลิป4รอบนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงครับ รับทรัพย์รับทรัพย์ มันนี่มันนี่เงินเงินเงินนั่นแหละประมาณนี้ครับสวัสดีครับ